ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ มาแล้วครับนี่กำลังจะขึ้นคันใหม่ครับนี่ สภาพใต้ไอชุดไอตัวนี้ใส่แบบนี้เลยเนาะ
ไหน
เนี่ยทางกระทะอะไร
ก็ใส่อย่างนี้เลย
อ๋อชุดนี้ไปแบบนี้เลยครับนี่
แบบนี้เลยข้างหน้าถ้าชอบแม็กก็ใส่
เริ่ มจัดหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับนี่แหนบก็โอ้โห นี่ครับ นี่เลย คันนี้เป็นคันซีไมตี้เนาะเกียร์ก็ไมตี้ครับ
ไปที่เกียร์ไมตี้
แต่ล้อหน้า
ล้อหน้าถ้าเอาอันนี้ก็ได้ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้
ถ้าจะเอาเป็นแม็กนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะเอาเป็นกระทะเดี๋ยวทางร้านก็จะเปลี่ยนให้นะครับ นี่ คันซีก็ไม่มีผุมีร้าวเลยครับนี่ ให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับนี่ คันซีเราไม่มีผุมีร้าวเลยครับ
คัดเลือกมาอย่างดี
นี่ คัด
เอ
นั่นเลยครับคัดเลือกมาอย่างดีครับโดยช่างมากประสบการณ์ นี่ คันนี้ครับรอชมครับนี่มาจอดรอแล้วครับรอแต่เหล็กมาส่งอยู่ครับ สั่งไป2 อาทิตย์แล้วยังไม่มา
เด็กขาดตลาด เด็กขาดตลาด
<laughs> เหล็กขาดตลาดการขนส่งระยะไกล นี่เลยครับนี่ช่วงล่างก็แบบนี้เลยนะครับนี่ เจ้าคันนี้
สีตามสบาย
นี่ครับ ทางอู่ของเราก็ตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับนี่กำลังจะขึ้นคันใหม่ครับ นี่เหลืออีกคันหนึ่งครับ ยังไม่หมดดีครับยังมีกักอยู่อีกคันหนึ่ง นี่
เรื่อยๆแล้วไม่หมด
ถ้าสนใจครับ
ใจก็สั่งจองได้
อู่ต่อเติมทรัพย์จัดให้ได้ครับ โทรมาสอบถามข้อมูลถามรายละเอียดได้ครับนี่ คันนี้คันซีไมตี้เครื่องไมตี้นะครับ
เกียร์
เกียร์ไมตี้อ๋อ นี่ สภาพคันซีก็สวยมากเลยครับนี่ ไม่มีผุมีร้าวเลยครับ นี่ทางร้านคัดมาอย่างดีครับ
หลังจากเสร็จสองคันก็ให้เขาดูหน่อยแล้วก็มาต่อคันนี้
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเหลือคันไหนบ้างครับนี่ ครับเหลือคันนี้คันเดียวนะครับนี่ เหลือคันนี้คันเดียวครับ นี่ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากครับนี่ เหลือคันเดียวครับพร้อมเครื่องครับคันนี้ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับนี่ คันนี้ครับ นี่ครับ ส่วนเจ้าดำนี่ครับ นี่วันพฤหัสนี้ครับ ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ วันพฤหัสนี้ เจ้าของเขาก็จะมารับตัวกลับบ้านแล้วครับนี่ เจ้าดำอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่
ไฟเรียบร้อยแล้วเปิดไฟแล้วก็ถ่ายข้างหน้าก็ได้
ไฟเดี๋ยวให้ตาเปิดให้ดูครับไฟระบบเดินเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวให้ตาสตาร์ทแล้วเปิดไฟให้ดูไม่ต้องสตาร์ทนี่ อ๋อไม่ต้องครับอ๋อนี่ครับระบบไฟครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ ระบบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับนี่เรียบร้อย สมบูรณ์แบบครับเจ้าดำอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ ไฟก็สว่างครับ เรียบร้อยครับ มีคนถามว่าให้มารีวิวตอนรับรถให้ดูหน่อย ถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวให้ดูนะครับตอนรับรถนี่เลยครับเจ้าดำครับวันพฤหัสนี้ครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วเนาะ วันนี้วันที่25นะตาเนาะ25ครับนี่29ครับวันที่29พฤหัสที่29ครับเจ้าของก็จะมารับตัวแล้วครับเจ้าดำนี่ เหลือลูกเฟดครับนี่ อันนี้ อาจจะเป็นพี่ใหญ่นิดนึงครับดำเหลือน้องครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับน้องนี่น้องชาย ถ้าใครสนใจครับ อยากเอาไปดูแลเอา ครับ ยังว่างอยู่นะครับ โทรมาสอบถามโทรมาคุยกันได้ครับนี่ คันนี้ครับยังว่างอยู่นะครับ หรือว่าใครสนใจคันซีครับนี่ ทางอู่ก็พอมีครับแบ่งปันกันได้ครับ ภาพสวยๆเลย คันนี้บรรทุกได้เยอะครับนี่แหนบก็เสริม ช่วงก็ยาวด้วยครับ แขวนล้อให้เรียบร้อยครับรับน้ำหนักบรรทุกอย่างเดียวเลย สวยๆเลยครับนี่ หรือใครว่าจะชอบสร้างใหม่ครับ หรือว่าให้เราสร้างใหม่อยากได้แบบไหนครับรายละเอียดโทรมาคุยมาแชท
ก็ยังว่ารถมันนอนอ่ะเบื่อมันนอนอ่ะ
ได้ครับนี่
อะไร
อู่ต่อเติมทรัพย์ครับ จัดให้ได้ครับนี่กำลังจะขึ้นแล้วนะครับนี่ รอแต่เหล็กครับคันซีมารอแล้ว
ชนมาด้วยแหละ
คันซีก็สวยๆเลยครับนี่ นี่เลยครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับ
เนี่ยเมื่อวาน
เกียร์ก็แน่นๆเลยครับนี่
ก็ไป ที่มาคันหนึ่งแล้วก็
ดูครับนี่
ที่ท่านโทรไปไปดูกับไมตี้เดียวเมื่อวาน
คันซีก็นี่ไม่มีผุมีร้าวเลยครับ
อยู่นู่นเลยอยู่สุรินทร์ทาง ไป
คันซีก็สวยๆเลยครับ
ทางอะไรนะสี่แยกไฟแดงอ่ะโรบินสันไปหน่อยอ่ะ
ไม่มีผุมีดามนะครับคันซี
ซื้อมา
คัดมาแล้วครับนี่
15นะ
นี่เลยครับ
คนแต่ว่า คนมาคน
หรือว่าใครมีรถเก่าต้องการอยากขายครับนี่
ขาย เรื่องขาย
นี่ครับทางอู่รับซื้อครับรับตีเทิร์นครับสภาพแบบนี้เราก็เทิร์นนะครับ
ทีนี้เขาจะเอาแล้ว ก็ให้20,000
นี่สภาพแบบนี้เราก็ตีเทิร์นนะครับรถผุรถไม่ใช้งานนะครับ หรือว่ารถมีปัญหาครับใช้งานไม่ได้ครับนี่
หกล้อดำไหน
สภาพแบบนี้เราก็ตีเทิร์นนะครับ
โอ้ยิ่งเป็น
นี่รับหมดครับ
เครื่องมันติดไหม
นี่ ไมตี้ครับนี่เพิ่งลากมาเมื่อวานครับ ใครมีรถชนรถเก่ารถไม่ใช้งาน นี่เลยครับ สภาพก็สวยๆเลยครับ นี่ แต่คันนี้ติดจองแล้วครับนี่ มีคนรับต่อครับ นี่ทางอู่ได้มาเมื่อวานครับแต่ว่ามีคน รับต่อแล้วครับ สภาพแบบนี้เราก็รับตีเทิร์นหมดเลยครับนี่ ใครสนใจครับติดต่อมาได้ครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ครับ
นอนเราไม่มีตังค์
นี่หรือว่าต้องการอะไรครับเราก็พอมีนะครับ
อยากมีไหมหมดเลยใครมาหาอะไรได้เลย
ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ